ที่บอกว่าแท้เพราะเราไม่กล้าจะ 100% เดี๋ยวมันจะเวอร์ไปนะ 100% อ่ะ 100% อ่ะ เหลือกี่ตะกร้าครับเลยครับ
เออคุณแม่เลยกดเลยกดเลยกดเลย
3ตะกร้า 39 ตะกร้านะ จัดมาเลยนะครับทุกคนเอานับสัก15วิดูซิว่าจะลงกี่ตะกร้า15วิ
กดเลยค่ะคุณแม่
ใครที่อยากจะจัดนะครับคือจัดได้เลยนะครับคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามากับอีกรอบหนึ่งครีม
อ่า
อีกเหรอ
First Gluta Wing
ขยันกดมากเลย
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมสีดำ
37 เซต
เออ
37ครับผม
37 เซตสุดท้ายค่ะเร็วๆค่ะ37 เซตสุดท้าย
มาครับมา
37 เซตสุดท้ายเอาเลย
เราให้ดูก่อน สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับครีมนะครับเป็นครีมสังโสมนะครับคือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีคนใช้แล้ว
อยู่ในห้อง
อืมอืมอืม
มารีวิวเยอะมากว่าดีจริงคือตัวนี้เนี่ยกลิ่นโสมเนี่ยชัดเจนมากนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่ ตัวนี้ครีมคือบอกเลยว่าซึมง่ายมากคือใครที่แบบว่าบางทีแบบเฟิร์สเจอคนแบบว่าดีๆสนุกสนานอะไรเงี้ยเฟิร์ส
อืม
อืม
แค่เอามาทา
เออ
บอกเลยว่าช่วยได้เยอะ
อ่า
ทำไมช่วยอะไร
ซึมไว
อ๋อ
นะคะเลิศ
นี่นะครับปึ้มปาดปึ๊บทาสักครู่เดียวหมดแล้วเห็นไหมไม่มีเลย
เออ
โบเบ
ตอนนี้เหลือ 35 ตะกร้าแล้วค่ะ
ใช่ เขาบอกใช้แล้วฝ้าเริ่มจางครับ
35 ตะกร้า
เนี่ยบอกแล้วเมื่อวันลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นใครที่
โอ้โห อ่า
สะดุดรักบ่อยคืออะไร
มีปัญหาผิวตามนี้ก็ต้องรีบกดรีบซื้อแล้วจริงๆนะคะคุณพี่ค่ะ
อืมอืม
ใช่ครับ
34 ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
ใช
34 นะ
่
34 ตะกร้าสุดท้ายกดได้เลยเร็วๆ34 ตะกร้าสุดท้ายแล้วนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่
ใช่ใครที่อยากจัดคือบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคือคุ้มค่าแบบ สุดๆเลยนะคือแค่ตัวนี้ก็คุ้มและเรื่องสรรพคุณเอ่ยหรือว่าเรื่องราคานะทุกคน
คุ้มจริงๆ ใช่ค่ะ
ใช่
32 ตะกร้าค่ะ
กินโสมเยอะค่ะสั่งมาแล้ว
32 ตะกร้า
คือสารสกัดมันจากโสมจริงๆแม่มันก็ต้องแบบว่าคำว่าเคนโสมเยอะนิดนึงนะคะ
อ่า อืม
ถูกต้อง
คุณพี่ขากดตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าได้เลย
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าคุณพี่แขน นะครับคือไม่ใช่ คุณพี่ขาวันนี้ก็ฝากกด
เออ
เฮ้ยมีคนขำพี่ กำลังอันนี้ไม่ใช่มุกนะเนี่ยผมตั้งพูดด้วยความตั้งใจนะฮะ
อืม
ละครับวันนี้คือต้องบอกว่าโอ้ยกลิ่นหอมโสมนะครับ
ใช่ค่ะหอ
อื
โอ้
มมากๆเลยนะคะ
ม
ใครที่ชอบกลิ่นโสมนะครับทาที่กระพุ้งแก้มนะครับบอกเลยว่าหอมโสมนะครับ
เออ
หอมมากๆเหลือ31ตะกร้าเน็ต
เอ้
31ตะกร้า
เออเน็ตค่ะ
ยคุณแม
จริงเหรอ่
ใช่ใช่คนหมอ
เขียวอยู่นะ
สะดุดบ่อย ใช่ค่ะทุกคนค่ะสั่งเลยค่ะสั่งเลยค่ะเร็วค่ะ
สั่งเลยครับบอกเลยครับวันนี้คือเป็นสั่งโสมอีกรอบนะคือครั้งที่แล้วหลายๆครั้งเลยเนี่ย2 3 4 ครั้งเนี่ยเราจัดเป็นพวกกูต้าวิงไป
ใช่
เป็นอีกตัวหนึ่งแต่วันนี้เนี่ยใครที่ไม่ทันคือครั้งนี้เราเพิ่งเปิดสั่งสมไป2รอบรอบนี้เป็นรอบที่3ที่ในไลฟ์นี้นะครับก็บอกเลยว่ามีทุกไลฟ์เลยสำหรับตัวนี้
ใช่
มีคน เรียกร้องขอร้องกันมาเยอะ เราก็มาจัดกันให้นะครับวันนี้
ใช่นะคะ จัดให้ตามคำขอเลยค่ะอ่ะ
ใช่
และตอนนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 32 ตะกร้าเท่านั้นเรา
เอ
32 ตะกร้า
จะทำการอันนี้แล้วเร็วๆลูกค้าค่ะอ่ะ
อ เอ อ เร็วๆแม่
190 กดได้เลยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงหน้าขาวใสหน้าออร่า 3 ปีขึ้นไปสามารถใช้ได้
ถูกต้อง ใช่
3 ปีขึ้นไปสามารถใช้ได้กดตะกร้า
3 ปีขึ้นไปใครปื้นเลย
เร็วๆเลย 30 เซตค่ะ
อีก30เซตเดี๋ยวเราจะแพ็คหน้าไลฟ์เลยนะ
30 เซตก็ให้ลูกค้าดูอย่างนี้เลยว่ามันจึ้งขนาดไหนนะคะ
30 เซตครับ
ใครจะกดกดค่ะ ใครจะกดกดเดี๋ยวนี้ค่ะแอดมินต้องเด้งตะกร้าเรื่อยๆนะคะเพราะคนไม่ค่อย่เห็น
ใช จัดมาเลยครับทุกคน
นะคะ พี่หมื่นบอสเลิศเห็นไหมบอกแล้วว่าทุกคนค่ะใครอยากได้ก็ต้องกดแล้วนะ
อื ม
เพราะว่าครีมใช้ดีจริงนะคะ
ใช่
แล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้จะเป็นสีดำตะกี้สีชมพูไปแล้วเนาะ
อืม
ตะกี้สีชมพูไปแล้วคือเราก็อยากแพ็ครัวๆเหมือนกันแต่ว่าออเดอร์ก็ต้องรัวด้วยนะคะทุกคนนะคะเร็วๆเร็วๆ
ถูกต้อง